เป็นคำถามเงินเงินเงินนะคะ จากคุณน้ำค่ะ แอดมินเพจอ้อมกอดนะคะ จินจารบกวนขอเชิญคุณน้ำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำจากเพจอ้อมกอดนะคะเอ่อมีคำถามค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยทราบมาว่าเงินเกษียณแม่บ้านคืออะไรคะ
อืมมีนะคะมีจริงค่ะเกษียณแม่บ้านภาษาอิตาเลียนเรียกว่าเอ่อ pensione di casalinghe ตัวนี้ นะคะ เอ่อง่ายๆก็คือคนที่เขาทำงานอยู่กับบ้านต้องดูแลคนในครอบครัวนะคะไม่มีโอกาสได้ไปทำงานนอกบ้านเนี่ยแต่เขาอยากประกันอยากมีเงินค้ำประกัน อยากอยากอยากกินบำนาญ ตอนแก่นะคะ เอ่อก็เหมือนกับเขาอยากมีเงินสะสม นั่นเองนะคะแต่เอาเงินฝากธนาคารเขาไม่มั่นใจ นะเขาก็จะเอาไปฝากไว้กับกองทุนนี้นะคะกองทุนเอ่อ Pensione Casalinga นะคะเอ่อเป็นกองทุนที่ เอ่อ เราสามารถไปสมัครได้กับ อิมส์ นะคะไปนั่งคุยกับเขาก่อน ไปนั่งคุยกับเขาก่อนให้เขาได้รู้อายุของเรา ในวันนี้ก่อนนะคะแล้วเขาจะคำนวณมาเลยว่ารายเดือนเนี่ย เอ่อเราจะต้องเอ่อโอนโอนจ่ายเนี่ยให้เขาอีกกี่เดือนกี่ปีแล้วเราถึงจะมีสิทธิ์ไปบำนาญได้นะคะโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราจ่ายพอ ตามตามข้อกำหนดที่เขาคือคือต้องสมัครก่อนนะคะไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วอยากจะอยากจะ อยากจะเอ่อ activate ตัวเนี้ยอยากจะสมัครตัวนี้แล้วเนี่ยต้องมีการสมัครต้องมีการผ่านการพิจารณาก่อนเป็นเป็นเป็นมีการยอมรับการสมัครก่อนเราถึงจะเริ่มจ่ายได้นะคะเอ่อ ตัวนี้เนี่ยคนที่สามารถจ่ายได้ตามเงื่อนไขที่เขาเสนอเนี่ยจะได้ไปบำนาญห้าสิบเจ็ด ตอนอายุห้าสิบเจ็ด ซึ่งดีมากนะดีมากนะแล้วก็เอ่อจ่ายแค่ห้าปี ก็สามารถไปรับได้แล้วแต่ไม่บอกว่าปีละเท่าไหร่ตรงนี้ต้องไปนั่งคุยกันเอาเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกจ่ายได้น้อยๆแล้วจ่ายห้าปีแล้วได้ไปไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือมันมีความซับซ้อนในกติกาซึ่ง พี่เบียร์หาข้อมูลได้ไม่ละเอียดพอนะคะ แล้วก็ สมมุติว่า ถ้าจ่ายถ้าถ้าห้าสิบเจ็ดปีเนี่ย แล้วจ่ายครบห้าปีแต่เงินยังไม่ถึงคำนวณออกมาแล้วเงินยังไม่ถึงยังยังยังจ่ายไม่พอเนี่ยจ่ายต่อไปเรื่อยๆจนถึงอายุครบอายุครบหกสิบห้าปีถึงจะได้ไปแบบจริงๆตอนนั้นเนี่ยเขาจะมาปฏิเสธเราไม่ได้แล้ว นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปตอนอายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยเราต้องทำให้ครบตามเงื่อนไขของเขาทุกข้อทุกประการ นะคะ และแม่บ้านที่ได้รับเงินเกษียณ เอ่อตัวอื่นอยู่แล้วเนี่ยแล้วจะมาทำตัวนี้เพิ่มเขาจะไม่รับพิจารณาค่ะ นะคะอันนี้คือเป็นกองทุนที่ช่วยแม่บ้านที่ เอ่อมีคนแก่ติดเตียงอยู่กับบ้านนะคะแล้วคนแก่ติดเตียงเนี้ยไม่ได้ทำสัญญาว่าจ้างเป็นเป็นชิ้นเป็นอันให้เราแต่เป็นอันที่เข้าใจว่าเขาจ้างเรานั่นแหละเขาจ้างเราเรามีเงินเดือนเราเราเรามีเรามีส่วนเรามีรายได้แล้วเราก็สามารถจ่ายกองทุน เสริมต่างหากได้เนี่ยเราถึงจะไปสมัครตัวนี้ค่ะน้ำแค่นี้ค่ะพี่เบียร์ไม่ให้ข้อมูลไม่ได้มากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคำถามต่อมาค่ะพี่เบียร์ หากเราเคยทำงานที่อิตาลีแต่ไม่มีสัญชาติอิตาลีเมื่อเกษียณอายุจะย้ายถิ่นฐานกลับประเทศไทยยังจะสามารถได้รับเงินบำนาญหรือไม่ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ ถ้าเอ่อกรณีที่เราทำเอ่อ ย้ายถิ่นฐานเลยนะคะ
ย้ายถิ่นฐานค่ะ
น้ำ ย้ายถิ่นฐานหมายถึงถอนถอน residenza ออกจากที่นี่ด้วย มันมีมันมีกฎหมายรองรับเอาไว้แล้วเป็นกฎหมายพิเศษสำหรับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะค่ะซึ่งได้เปรียบ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่าตัวนี้เลยน้ำ เอ่อ trattamenti pensionistici ai lavoratori stranieri rimpatriati พี่เบียร์ดึงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ I N P S โดยตรงเลยนะคะ เอ่อเราเราทราบกันอยู่แล้วตอนต้นรายการว่าเอ่อถ้าเกิดเราอยู่ในอิตาลีเนี่ยเราต้องอายุครบหกสิบเจ็ด เราต้องทำงานให้ครบยี่สิบปีเราถึงจะได้รับบำนาญได้
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดเราเป็นต่างด้าวที่ไม่ได้ถือสัญชาติอิตาเลียนแล้ว เราเอ่อย้ายออกจากประเทศอิตาลีก่อนอายุเกษียณเราเลิกทำงานนะคะ เราเลิกทำงานเราปลดตัวเองอ่ะปลดเกษียณตัวเองอ่ะแล้วย้ายกลับแบบถอนชื่อออกจากเอ่อ ออกจากทะเบียนบ้านออกจากทะเบียนราษฎร์อิตาลีเนี่ย เราจะได้ข้อยกเว้น นะคะ เอ่อข้อยกเว้นนี้คือข้อหนึ่งคือ เอ่ออายุหกสิบหก ก็เข้าเกณฑ์ขอบำนาญทำเรื่องขอได้แล้วทำเรื่องข้ามประเทศมาเลยค่ะ นะคะข้ามเอ่อจะมี avvocato ทำให้จะมีทนายทำให้จะมีผู้เชี่ยวชาญทำให้จะมีใครทำให้อันนี้อันนี้ไปคุยกันทีหลังนะคะหรือจะบินมาทำเองก็ได้บินแล้วเหมือนเหมือนกับเอ่อได้วีซ่าท่องเที่ยวมาแล้วก็ walk in ไปที่ Patronato สาขาใดก็ได้ไปเพื่อจะไปติดต่อขอทำเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ข้อสองที่จะได้รับการยกเว้นเป็น privilege ก็คือ เอ่อเขาจะไม่นับยี่สิบปี จะจะสิบปีก็ได้จะสิบห้าปีก็ได้นะคะแต่ขอว่าทำเรื่องขอตอนอายุหกสิบหก ถ้าคุณสามารถยังมีชีวิตรอดอยู่ได้จนถึงอายุครบ หกสิบหก ปีปุ๊บเนี่ยคุณทำเรื่องขอแล้วเดี๋ยวเขาจะคำนวณจากเงินเงินเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเงินทุนสมทบของของของบุคคลต่างด้าวคนนั้นเนี่ยว่าจะได้รับเท่าไหร่ นะคะแล้วเขาก็จะโอนเข้าให้ธนาคารในต่างประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่เสียเปรียบนะพี่พี่มองว่ามันก็ไม่ได้เสียเปรียบแต่มีอยู่มีอยู่กลุ่มเดียวที่จะไม่ได้แล้วไม่มีสิทธิ์ขอซึ่งพี่เบียร์บอกไปแล้วว่าถ้าต่างด้าวคนนั้นเนี่ยทำเอ่อเคยทำงานแบบแบบเอ่อ contratto stagionale สัญญาแบบเป็นฤดูเนี่ยไม่มีสิทธิ์เอาไปนับ ไม่นับนะคะไม่เอาไปนับเป็นอายุเกษียณอายุปีที่เสียภาษี ค่ะ
คำถามต่อมาค่ะพี่เบียร์ เมื่อเกิดการหย่าร้างจากสามีสามารถขอเงินรับความช่วยเหลือขอรับเงินช่วยเหลือได้หรือไม่คะอย่างไรและขอจากหน่วยงานไหน
เอ่อเงินช่วยเหลือที่กล่าวมานะคะ มันมีเงินช่วยเหลือเรื่องลูกเรื่องครอบครัวครอบครัวเนี่ยหมายถึงว่าคนที่อยู่ในสำมะโนครัวถ้าอยู่คนเดียวหนึ่งครอบครัวก็คือหนึ่งคนถ้าอยู่กับลูกก็คือครอบครัวนี้สองคนนะคะคือเขาไม่ได้ให้เงินช่วยเหลือผู้หญิงที่หย่าสามีแต่เขาให้เงินช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจน นะคะถ้าถ้าแม่เอ่อ เอ่อผู้หญิงคนนี้อยู่ในเกณฑ์นี้ก็ทำเรื่องขอได้ค่ะ การสมมุติว่าถ้าเกิดตัวเองเนี่ยอยู่กับสามีแล้วแล้วเราหย่าเนี่ยไม่เราไปขอเงินช่วยเหลือรัฐก็ไม่ได้อะใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> คือคือมันไม่ใช่เหตุของการไปขอเงินช่วยเหลือนะการหย่านะคะถ้าสามีเป็นฝ่ายผิดเราขอเราขอให้ศาลเนี่ย
อืม
เอ่อเรียกร้องค่าเลี้ยงดูจากสามี แต่อันนี้ไม่ใช่รัฐที่เข้ามาช่วยสามีต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเราแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายผิด เราผิดเองเราออกไปค้างนอกบ้านเราหนีเที่ยวเราทำตัวเป็นเมียที่ไม่ดีเป็นเป็นทำหน้าที่บกพร่องอย่างเงี้ยแล้วถูกสามีฟ้องหย่าเนี่ย รัฐไม่ได้เข้ามาช่วยได้ในเหตุผลนี้แต่อาจจะมาช่วยตรงที่ว่าพอเราแยกกับสามีแล้วเราไปทำงานทำงานได้หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วเราตกงาน ใช่ไหมคะเราก็ไปขอเงินตกงานซึ่งตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหย่าหรือไม่หย่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานะทางครอบครัวค่ะ
ค่ะประเด็นต่อมาค่ะ หากหย่าร้างกับสามีเก่านะคะเกิดการหย่าร้างจากสามีเก่าและมามีสามีใหม่แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ได้แต่งงาน มีลูก ด้วยกันหนึ่งคน ปกติจะทำงานมีคอนแทคปีละประมาณสามเดือนนะคะจะขอรับเงินตรงนี้จะขอรับเงินคนตกงานได้ไหมหรือว่าขอรับเงินช่วยเหลือบุตร
อืม
ช่วยช่วยเหลือได้หรือไม่ค่ะ
เอ่อถ้าแม่ขอ
ค่ะ
ถ้าตัวแม่ขอเพราะว่าตัวแม่ใช่ไหมคะที่ที่มี
ใช่ค่ะ
contratto stagionale ขอตัวนี้ค่ะ ขอตัวนี้ขอ bonus stagionale นะคะ แต่ทีนี้ไม่ทราบว่า ในบ้านเนี่ยมีพ่อของเด็กด้วย มีพ่อของลูกด้วยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันทำ
ใช่
อี เซ ร่วมกันได้นะคะ เพราะว่าเขาคือสำมะโนครัวเดียวกันอยู่ในที่อยู่เดียวกันนะคะ ทีนี้เบียร์ไม่ทราบว่าคนที่เป็นสามีตกงานด้วยหรือเปล่าอะไรยังไง คือต้องรวบรวมหลักฐานรวบรวม ไปทำ อี เซ นะคะ
ต่อมาค่ะพี่เบียร์บำนาญตกทอดคืออะไรคะ
บำนาญตกทอดคืออะไร บำนาญตกทอดคือสมมุติเหตุการณ์ว่าสามีรับบำนาญอยู่ นะคะ พอสามีตาย ภรรยาก็ได้รับบำนาญตกทอด นะคะ อันนี้คือคำแรกที่พี่เบียร์เคยกล่าวถึงคือ superstite คำนี้คือบำนาญตกทอด แต่มีอีกตัวหนึ่ง ที่ไม่ใช่บำนาญตกทอด แต่คนคิดว่าเป็นบำนาญตกทอด แล้วก็เรียกชื่อมันอย่างผิดๆ คือตัวนี้ค่ะ pensione indiretta เอ่อเพื่อที่จะให้ แม่ไม้เข้าใจง่ายๆนะคะ มันก็คล้ายๆกับบำนาญตกทอด แต่มันไม่ใช่บำนาญตกทอดตรงที่ว่า ก่อนที่สามีจะเสียเนี่ย สามียังไม่ได้รับเกษียณเลย
ค่ะ
สามีคือปกติทั่วไปยังทำงานยังอยู่ในวัยงานยังอายุหนุ่มนั่นอะไรอย่างนี้อยู่เลย แล้วจู่ๆเขาเสียชีวิต นะคะเอ่อเอ่อตรงนี้เนี่ยแม่ไม้อะไม่ใช่ว่าจะหมดสิทธิ์ซะทีเดียวเลยนะ แม่ไม้สามารถไปขอบำนาญให้ตัวเองได้ ตรงนี้เรียกว่าเงินแม่ไม้ค่ะ ถ้าเราเรียกว่าเงินแม่ไม้เนี่ยมันจะชัดเจนกว่า นะคะ
ค่ะ
อ่าอย่าอย่าไปเรียกว่าบำนาญตกทอด ทีนี้มันมีกฎเกณฑ์ยังไงไอ้เงินแม่ไม้ภาษาอิตาเลียนเรียกว่า pensione indiretta ที่มัน indiretta ก็เพราะว่าเจ้าตัวยังไม่ทันรับเลย เราไปขอรับแทนเขา ซึ่งคนที่เป็นลูกกับคนที่เป็นแม่เป็นเป็นเป็นคู่สมรสถึงจะขอได้นะคะเอ่อก่อนตายเนี่ยถ้าเจ้าตัวเจ้าเจ้าตัวเนี่ยได้ประกันตนเอาไว้จ่ายทุนสมทบเอาไว้สิบห้าปีขอได้เลย ขอได้เลยได้ได้รับสิทธิ์ชัวร์ค่ะ เราไปเช็คสิทธิ์สามีของเราเลยนะคะ ต้องต้องจดทะเบียนสมรสกันนะคะ เช็คสิทธิ์สามีเลย ตัวนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าสามีเราจ่ายทุนสมทบครบสิบห้าปีเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำ เอ่อเงินประกันภัย เสริมประกันชีวิตอ่ะ เอ่อไม่ไม่ต้องไปเสริมก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้ตัวนี้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะคะ ได้เท่าไหร่ไปให้ มืออาชีพเขาคำนวณดูว่ารายเดือนจะได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนอีกอีกกรณีหนึ่งคือเขาไม่ได้จ่ายประกันตนครบสิบห้าปี เขาจ่ายแค่ห้าปี แต่เป็นห้าปีหลัง นะคะห้าปีหลังเนี่ยเขาจ่ายสามในห้า ด้วยนะคะแล้วก็อีกสองปีจ่ายมาเมื่อไหร่ก็ได้เก่าของเก่าก็ได้เอามาบวกกันแล้วครบห้าปี แล้วเขามาเสียชีวิตกลางคันอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ขอค่ะ นะจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงไปนั่งให้ให้มืออาชีพเขาคำนวณนะคะแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
แม่ไม้คือภรรยาสะใภ้ไทยคนไหนที่ คิดว่า สามีของตัวเองยังไม่ได้เข้าข่ายเนี้ย ควรคิดที่จะทำประกันชีวิตเสริมต่างหาก เพื่อที่จะเป็นความมั่นใจเสริมอะค่ะ นะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เรา นะคะทำประกันชีวิตเสริมเอาไว้ เพราะเรารู้แล้วนี่ว่าเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับกับหัวหน้าครอบครัว ถูกไหมค่ะ
ค่ะ หากสามีภรรยาทำงานเสียภาษีทั้งคู่ สามารถทำการขอลดหย่อนภาษีได้ทั้งคู่พร้อมกันในกรณีเดียวกันได้หรือไม่คะ
การลดหย่อนภาษีเรียกว่า detrazione นะคะ แล้วลดหย่อนภาษีเนี่ยลดหย่อนเฉพาะภาษีรายจ่ายของตัวเองถ้ารายจ่ายนั้นเป็นชื่อของตัวเอง ลดหย่อนได้นะคะในกรณีที่ทำงานกันทั้งคู่ ไม่มีใครอาการิกะของใครใช่ไหมคะต่างคนต่างเสียภาษีต่างคนต่างไปลดหย่อนภาษีเอกสารที่มีชื่อของตัวเองแต่ถ้าเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับลูกสามารถได้ลดหย่อนคนละครึ่งค่ะ
ค่ะ
นะคะหรือถ้า มีการตกลงกันในครอบครัวว่าคุณพ่อจะไปขอลดหย่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำซ้ำแล้วระวังถูกปรับนะคะ
หากยื่นเป็นผู้มีรายได้น้อยเมื่อตกงานจะขอรับเงินช่วยเหลือได้หรือไม่คะมีกำหนดเวลาหรือไม่ว่าต้องทำงานอย่างต่ำกี่เดือน
ผู้มีรายได้น้อยก็คือผู้มีรายได้น้อยตรงนี้พี่เบียร์ยังไม่เข้าใจว่าเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะได้รับเงินตกงานอันนี้คือคำถามใช่ไหมคะ ว่าสมมุติตกงานแล้วเนี่ยถ้าตกงานถ้าเราไปดูที่สัญญางานของเราไงคะน้ำ
ค่ะ
ถ้ามันเป็น contratto stagionale เราไปขอตัวนั้น ตัว bonus duemilaquattro ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรามี contratto แบบสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหรือ contratto แบบถาวรเนี่ยให้เราไปติดต่อ นัส นะคะขอเงินตกงาน แล้วกำหนดเวลาก็คือ เอ่อให้เช็คตัวเองว่าสิบสองเดือนสุดท้ายเนี่ย เราทำงานครบสามสิบวันไหม อ่าถ้าครบให้เช็คต่อนะคะว่าสี่ปีย้อนหลังเนี่ยเราทำเราจ่ายภาษีไปครบสิบสามอาทิตย์ไหม นะคะให้เช็คสองอย่างนี้ถ้าเรายังไม่เช็คครบสองอย่างนี้เราไม่มีสิทธิ์ขอเงินตกงานเราต้องไปขอเงินยากจน
ค่ะ
นะคะ ขอเงินตัวอื่นเช่น Reddito di Cittadinanza อันนี้คือเขาสร้างมาเขาออกแบบมาเพื่อคนที่ไม่ได้รับเงินตกงานน่ะเขาสามารถไปขอตัวนั้นได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เบียร์จะโชว์ให้ดูนิดนึงว่า ถ้าเราสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ของ I N P S ได้ โดยตรง เออเราสามารถจะเช็คตัวเองได้เลยค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็เอ่อเข้าไปใน SPID นะคะ อ่าตัวนี้ไม่รู้จะเอาของใครมาให้ดู เอาเอาของตัวเองมาให้ดูก่อนก็แล้วกันนะคะ แถวกลางสุดที่เขียนว่า contributi utili alla pensione เห็นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะสะสมไว้เลย เห็นจำนวนเดือนไหมคะ หนึ่งสิบสองหนึ่งสิบสองหกอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะเอ่อทีนี้ถ้าจะดูว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินตกงานหรือเปล่าเนี่ย เราย้อนหลังไปแค่สี่ปีพอ ฉะนั้นในกรณีของเบียร์เบียร์ดูได้ถึงปีหนึ่งแปดนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเลยไปที่ปีหนึ่งสี่นะคะ เราสะสมมาเก้าเดือน เก้าเดือนเก้าสี่สามหก เกินแล้วอะค่ะ เกินเกณฑ์แล้ว สามารถขอเงินตกงานได้ อันนี้สมมุติว่าเบียร์เบียร์เป็นลูกจ้างอะนะคะ แต่เผอิญว่าเบียร์มี
ค่ะ
partita IVA เบียร์เลยขอเงินตกงานไม่ได้ ต้องไปขอขอความช่วยเหลืออย่างอื่น ถ้าเบียร์ยากจนนะคะ แต่แต่ถ้าเกิดในกรณีหน้าตามันเหมือนกันเลยค่ะ กรณีลูกจ้างมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ จะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ไปนั่งไปติดต่อเอ่อออฟฟิศเอ่อที่เขามีมืออาชีพนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาเราเขาเช็คให้เราได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็อยู่ฝั่งเขาเข้าข้างเราค่ะ พวกนี้มีหน้าที่เข้าข้างเรานะคะ
คำถามสุดท้ายค่ะพี่เบียร์ คนที่มีอาการทางจิตสามารถขอรับเงินช่วยเหลือได้หรือไม่คะ
ได้ค่ะ ได้คนที่มีอาการทางจิตเนี่ย ถ้ามีใบรับรองแพทย์นะคะ
ค่ะ
สามารถเข้ามารับรองว่าเขาหมดสมรรถภาพทางการทำงานแล้ว เขาเป็นคนบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อก็ถ้าขอเงินตกงานไม่ได้ ก็ยังได้เงินช่วยเหลืออย่างอื่นนะคะ เงินยากจนเงินอะไรพวกเนี้ย แต่เขาก็เขาก็จะดูฐานะของทางครอบครัวเป็นหลักด้วยนะคะเอ่อส่วนใหญ่จะต้องไปขอใบนี้ค่ะ
ค่ะ
แทบแทบจะทุกคนเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะไปขอต้องขอ อี เซ เพื่อที่จะมาการันตีว่าเอ่อเรามีฐานะยากจนจริงๆ บางคนเงินเดือนเยอะ แต่ว่าเอ่อเช่าบ้านอยู่นะคะ ก็ต้องเอาเอาเอกสาร ใบเสร็จค่าเช่าบ้านเนี่ยไปประกอบด้วยนะคะเขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความฐานะของเราเนี่ยไม่ได้รวยเท่าเงินเดือน นะคะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายของครอบครัวด้วยบางคนเงินเดือนนิดเดียวแต่ว่าอยู่บ้านหลังเบ้อเร่อเลยแล้วไม่ต้องเช่า นะคะก็เหมือนกับมีทรัพย์สินอย่างเงี้ยเขาก็จะตีเป็นค่าเป็นคำนวณคำนวณค่าของความร่ำรวยนะคะ อีเซ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังมีเงินอีกตัวหนึ่งเกี่ยวกับ เรื่องที่เราก็ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดนะคะ ก็คือเรื่องเงินกับการเสียชีวิตค่ะ พี่เบียร์พอจะมี เอ่ออะไรมาแนะนำไหมคะ
เงินที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตนะคะ มีคำว่าอะไรมั่งมีชื่อของเงินว่าอะไรบ้างนะคะมีคำไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้องมรดก นะคะ eredità ถ้าทายาทเรียกว่า eredi erede eredi นะคะ พินัยกรรมไม่ใช่ชื่อเงินนะคะ testamento แต่ว่าเป็นหลักฐานว่าจะแบ่งเงินยังไงนะคะแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับเวลาตายแล้วเนี่ยจะรับมรดกก่อนที่จะรับมรดกได้ในประเทศอิตาลีเนี่ยต้องนำพินัยกรรมไปประกาศซะก่อนถ้ามีพินัยกรรมถ้าไม่มีพินัยกรรมก็เริ่มกระบวนการแบ่งรับมรดกได้เลยนะคะสำหรับกระบวนการ รับมรดกนะคะจะต้องเริ่มต้นด้วย dichiarazione di successione นะคะต้องไปทำที่สำนักงาน โนแต Public Notaire นะคะแล้วก็ก่อนที่จะรับมรดกเราต้องเสียภาษีมรดกก่อนค่ะไม่งั้นไม่มีการปล่อยล็อกโอนไม่ได้นะคะต้องนำหลักฐานการเสียภาษีมรดกไปเอ่อไปเป็นหลักฐานก่อนที่จะขอโอนหรือขอปิดบัญชีขอเบิกเงินจากธนาคารนะคะเอ่อที่อยากจะ ย้ำกับ แม่ม่ายไทยนะคะสะใภ้ไทย ทั้งที่เป็นแม่ม่ายและไม่เป็นแม่ม่ายก็คือ วิธีการรับมรดกแล้ววิธีตีความวิธีการทำพินัยกรรมของตามกฎหมายอิตาลีเนี่ยจะไม่เหมือนกับประเทศไทยเสียทีเดียวเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเจ้ามรดก เขามีสิทธิ์จะเขียนมรดกแบบใดก็ได้นะคะ กฎหมายเข้ามาคุ้มครองหมดเลยค่ะ นะคะมองที่กรอบสีเขียวก่อนนะคะอันนี้คือกรณีที่เจ้ามรดกไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ นะคะซึ่งดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยเพราะว่ากฎหมายเข้ามา เข้ามากำกับหมดเลยอะค่ะ นะคะว่าถ้า ผู้ที่อยู่ข้างหลังเนี้ยคือคู่สมรสนะแล้วแล้วแล้วเจ้ามรดกไม่มีลูกเลยสักคนหนึ่งเนี่ย เงินทั้งหมดก็จะตกอยู่ที่คู่สมรส นะคะ
อืม
แล้วกรณีที่สองก็คือ เจ้ามรดกเสียชีวิตมีคู่สมรส แล้วก็ ยังมีพ่อมีแม่คือตายก่อนพ่อแม่ตัวเอง นะคะพ่อแม่ของเจ้ามรดกเนี่ยจะกลายเป็นทายาททันที จะตัดเขาออกจากความเป็นทายาทไม่ได้นะคะสำหรับกฎหมายอิตาลี นะคะจะต้องแบ่งให้เขาด้วยในสัดส่วนที่ว่า คนที่เป็นเมียได้รับสองในสาม ส่วนแล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสามส่วนน่ะจะต้องยกให้พ่อปู่แม่ย่าไป นะคะ จะคนเดียวหรือจะสองคนก็หนึ่งในสามค่ะ นะคะเอาไปแบ่งกันเอาเอง แล้วก็กรณีต่อไปก็คือมีคู่สมรสแล้วก็มีพี่มีน้องของคนตาย นะคะพ่อแม่คนตายไม่มีแล้วลูกก็ไม่มีคนตายไม่มีลูกแต่มีเมียกับมีพี่มีน้อง พี่น้องเขาก็คือทายาทนะคะอย่าไปปฏิเสธคือกฎหมายไทยจะว่ายังไงไม่รู้แต่ที่นี่เนี่ย กฎหมายคุ้มครองให้เขาเป็นทายาทค่ะฉะนั้นเมียได้สองส่วนสามแล้วก็อีกหนึ่งส่วนสามจะมีพี่มีน้องกี่คนเอาไปแบ่งกันเอง
อืม
นะคะเป็นส่วนย่อยแล้วก็ต่อกรณีต่อไปก็คือถ้า คู่สมรสแล้วก็ ยังมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องคือเขาเขาเสียของเขาเสียไปก่อนคนเดียวเลยอะค่ะ ในส่วนนี้เมียได้สองในสามแล้วที่เหลือหนึ่งในสี่เนี่ยเอาไปแบ่งกัน นะคะ อันนี้คือกรณีที่ไม่ได้ทำพินัยกรรม นะคะกรณีทำพินัยกรรมเหมือนดูเหมือนว่าจะง่าย แต่ก็ไม่ง่ายค่ะเพราะว่าเจ้ามรดกไม่สามารถเขียนมรดกได้ตามอำเภอใจตัวเองนะคะ มันมีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองไม่ใช่ว่า ฉันไม่ยกให้เมียฉันเมียยังอยู่ ใช่ไหมมีเมียด้วยตัวเองอ่ะมีเมียจดทะเบียนสมรสกันแต่ว่าไม่รู้ทำไม เอ่อถ้าฉันตายฉันไม่ยก ฉันไม่ยกอะไรให้เมียฉันเลยได้ไหมไม่ได้ถึงคุณจะระบุในพินัยกรรมว่าเมียคุณไม่ได้อะไรเลย กฎหมายก็เข้ามาครอบครองนะคะเอ่อตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกเอ่อเรียกทายาทกลุ่มนี้ว่า eredi necessari นะคะ riservati eredi riservati eredi necessari ตรงนี้ สมมุติว่า เจ้ามรดกอยากจะยกให้คนนอกครอบครัวที่ไม่ใช่ทายาทเลยเช่นวัดเช่นโบสถ์เช่น กองทุนนู่นนี่นั่นองค์กรมูลนิธิอะไรก็ตามเนี่ย เขาสามารถยกให้ได้แค่ครึ่งหนึ่ง ของทรัพย์สมบัติที่มีนะคะในกรณีที่มีเมียแต่ไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้อง นะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิด เขามีเมียกับมีลูกเนี่ยเมียต้องได้แล้วหนึ่งส่วนสามลูกต้องได้แล้วหนึ่งส่วนสามแล้วอีกหนึ่งส่วนสามจะเอาไปทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองก็ทำนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าพินัยกรรมไม่ใช่ว่า ทำแล้วจะจะแย้งพินัยกรรมไม่ได้นี่คือเหตุผลที่ทำไมเวลาคนตายทำพินัยกรรมแล้วโนต้าโยถึงจะต้องเอาพินัยกรรมออกมาประกาศ อย่างน้อยๆสามสิบวันเพื่อเปิดโอกาสให้คนเข้ามาโต้แย้ง
อืม
นะคะหลังจากนั้นสามสิบ สามสิบวันถึงจะเริ่มทำขั้นตอนของของการรับมรดกได้ นะคะอย่างน้อยๆสามสิบวันแต่ถ้าเกิดมีการโต้แย้งกันแล้วตกลงกันไม่ได้ค้างคากันเป็นปีเลยค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็นอกจากขั้นตอนการรับมรดกเนี่ยก็ยังมีขั้นตอนของภาษี นะคะมีมีการเก็บภาษีอันนี้ก็เงินอีกเงินภาษีไงคะ ที่เรียกว่าภาษีมรดกนะคะ tasse di successione เรามาคุยกันเรื่องเงินในบัญชีก่อน นะ หลายคน รู้แต่ไม่รู้ จริงหรืออะไรก็ตามนะคะ มันมีมันมีกรอบกฎหมายเขียนเอาไว้เลยค่ะ นะคะเข้าไปดูได้เลยว่า เอ่อนี่คือตารางของเงิน นะว่าถ้าเกิดผู้ตายมีเงินในบัญชีเนี่ย เอ่อแล้วผู้ที่เข้ามารับมรดกเนี่ยจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ นะ นะคะ franchigia คือส่วนที่เอ่อไม่ต้องเสียภาษี เช่นเอ่อถ้าเป็นเงินสดแล้วผู้ที่จะเข้ามารับมรดกเนี่ยเป็นคู่สมรส หรือเอ่อหรือญาติอันดับหนึ่ง นะคะ คือลูก คือพ่อคือแม่เนี่ย franchigia จะให้ได้ถึงหนึ่งล้านเลยค่ะ ถ้าเงินต่ำกว่าหนึ่งล้านเนี่ยรับแล้วรับเลยไม่ต้องไปเสียภาษีจะไม่ถูกหักภาษี โอเคป่ะ แต่ถ้าเกิดเงินเกินหนึ่งล้านปุ๊บส่วนที่เกินหนึ่งล้านเข้าไปเสียภาษี สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะกรณีต่อไปพี่น้อง พี่น้องนี่ franchigia จะจะลดลงมาเหลือเหลือหนึ่งแสน ส่วนที่เกินหนึ่งแสนเนี่ยจะต้องไปเสียภาษี หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ ส่วนสมมุติว่าผู้ตายเจ้ามรดกเนี่ยไม่มีเมียไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีพี่ไม่มีน้องคนที่เป็นเอ่อพี่ป้าเอ่อเป็นเป็นกุจี้นี่เป็นลุงเป็นป้า เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเขาก็สามารถทำเรื่องนะคะขอให้ศาลเนี่ยเอ่อขอเป็น successione เนี่ยขอขอรับมรดกตกทอดแทนนะคะถ้าศาลอนุมัติปุ๊บ เอ่อเงินส่วนนี้จะถูกหักภาษี หกเปอร์เซ็นต์ ไม่มี franchigia หกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตั้งแต่ยูโรแรกเลยนะคะ เอามาคำนวณ แล้วก็ ต่อไปก็คือ ญาติขั้นที่สามแล้วก็ ญาติที่ไกลกว่านั้นเขาก็จะไม่มี franchigia นะคะแต่ว่า ก็ก็จะเสียภาษีเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ ตามตารางนี้เลยค่ะส่วนที่เป็น immobiliare หรืออสังหาริมทรัพย์ จะมีการคำนวณภาษีอีกแบบหนึ่งนะคะจะมีเสียเพิ่มอีกสองตัวตัวหนึ่งเรียกว่าภาษี ipoteca เช่นแล้วก็ภาษี catastale นะคะก่อนที่จะโอนได้เนี่ยต้องเสียตรงนี้ catastale ก็คือ คำนวณตามตามหน้าโฉนดตามค่าของโฉนดเลยนะคะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดคนตายตายแล้วยังจ่ายไม่ครบเนี่ยแล้วแล้วแล้วบ้านหลังนั้นไปติดติดจำนองติดจำนำอะไรก็ตามเนี่ยผู้รับมรดกเนี่ยจะต้องเสียภาษี ipoteca เพิ่มขึ้นมาด้วย นะคะ